สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดียามสายๆกับดอกไม้สวยๆนะครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมเป็นประจำทางช่องนี้นะครับ ดอกไม้กับนายหนวดนะครับ วันนี้ก็ครบรอบ1 ปีแล้ว ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ดอกไม้ที่หายาก อีกหนึ่งชนิดนะครับ นี่คือ กระเจียวมะลินะครับ กระเจียวมะลิเนี่ยผมเคยทำคลิปลงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงของเขาก็คือการแตกหน่อ ระยะเวลาผ่านไป1 ปี นะครับ พอครบรอบเข้าย่างเข้าฤดูฝนนะครับเขาก็ จะเริ่ม ออกดอกนะครับ ดอกจะเริ่มออกในช่วงฤดูฝน นะครับ แล้วก็ จะเริ่มมีหน่อของเขาออกมานะครับ กระถางหนึ่งตอนนี้ก็จะมีหน่อประมาณ 2-3 กระ2-3 หน่อนะครับ ทางโน้นดอกเริ่ม ร่วงโรยไปแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มมีหน่อนะครับ การขยายพันธุ์ถ้าใครที่เคยติดตามในคลิปก่อนนะครับ ก็ พอจะทราบนะครับว่ากระเจียวมะลิเนี่ยเราขยายพันธุ์โดยหน่อนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยหัวของเขานะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีความ สวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะหายาก นะครับ แล้วก็ เชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ เพิ่งจะรู้จักเหมือนกัน นะครับสำหรับ กระเจียวมะลิ ดูลักษณะดอกของเขานะครับ ข้างในก็จะเหมือนดอกมะลิเนี่ย ซ้อนกันอยู่ นะครับ เป็นวงกลม ฮะ คล้ายๆกับการปักเหมือนกับ พานที่เขานำไปไหว้ครูนะครับ เหมือนกับดอกมะลิ นำมาปักไว้รอบๆนะครับ ลักษณะของกลีบดอกด้านในเนี่ย นะฮะก็ จะเป็นสีขาว นะครับ ด้านในจะเป็นสีขาว แล้วก็ กลีบด้านนอกปลายกลีบเนี่ยก็จะออกสีเขียว แล้วก็เขียวอ่อนตามลำดับนะครับ ก้านดอกก็จะมีลักษณะยาวขึ้นมานะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นดอกไม้ที่ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถือว่าหายากนะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่แปลกตาและก็สวยงามมากๆนะครับ และนี่คือ กระเจียวมะลินะครับ ดอกไม้กับนายหนวดวันนี้ นำมาฝากเพื่อนๆกันแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้า มีอะไรดีๆ สวยๆงามๆที่เกี่ยวกับดอกไม้ เดี๋ยวจะนำมาฝากเพื่อนๆกันใหม่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ